ในกิจการบอกเราว่าเหล่าผู้ที่ปรนนิบัติด้านอาหารก็ต้องเติมเต็มด้วยพระวิญญาณ การเตรียมอาหารนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะปรับใช้พระคริสต์และนำพระคริสต์ไปหล่อเลี้ยง มีการปรนนิบัติมากมายที่ปุโรหิตจะต้องกระทำ ท่านสามารถมานั่งอยู่ในการประชุม แม้ท่านอาจจะไม่ใช่ส่วนที่เคลื่อนไหวอย่างเปิดเผยในที่ประชุม แต่ท่านก็สามารถปรนนิบัติอย่างมีฤทธิเดชและมีประสิทธิผลได้ทุกขณะ ในช่วงปีค.ศ. 1946 ถึง 1948 ข้าพเจ้าเป็นผู้พูดข่าวสารส่วนใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ ข้าพเจ้าบอกท่านได้ว่า ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าปลดปล่อยข่าวสาร ก็มีพี่น้องหลายคนนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อทำการปรนนิบัติ พี่น้องเหล่านี้ไม่ใช่มีแค่ไม่กี่คน แต่มีมากถึง100หรือ200คนเลยทีเดียว พวกเขาปรนนิบัติโดยใช้วิญญาณ คือโดยวิญญาณแห่งการอธิษฐาน และวิญญาณแห่งการน้อมรับ พวกเขานั่งอยู่ที่นั่นเพื่อใช้วิญญาณดึงข่าวสารออกมาจากข้าพเจ้า นั่นคือการปรนนิบัติของเขา ซึ่งเป็นการปรนนิบัติที่มีประสิทธิภาพและมีค่าอย่างยิ่ง แม้จะมีผู้คนหลายร้อยคนมาร่วมการประชุมนั้น แต่พวกเขาก็ค้ำชูข้าพเจ้า คอยสนับสนุนข้าพเจ้า พวกเขาเป็นหนึ่งกับข้าพเจ้า ถ้าปราศจากพวกเขา ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถพูดพระคำอย่างมีชีวิตชีวา และปลดปล่อยเช่นนั้นได้ ครั้งหนึ่งเราเตรียมการประชุมพิเศษเพื่อประกาศกิตติคุณแก่ผู้ที่ยังไม่เชื่อ พี่น้องทั้งหลายก็เห็นว่าการสละที่นั่งให้กับเพื่อนที่ยังไม่ได้รับความรอดนั้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ในที่ประชุมจึงเต็มไปด้วยผู้ที่ไม่เชื่อ โดยเฉพาะด้านหน้า เมื่อข้าพเจ้าขึ้นไปพูดพระคำและมองไปรอบๆ ก็ตกใจมาก ไม่มีใครคอยค้ำชู ไม่มีใครคอยสนับสนุนข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าต้องสู้รบตามลำพัง บรรดาคนที่ไม่เชื่อ ซึ่งเป็นลูกของมารนั้น ช่างหนักเหลือเกิน พวกเขาห้อมล้อมข้าพเจ้า และความบาปของเขาก็ลุกขึ้นมาต่อต้านข้าพเจ้า วันต่อมาข้าพเจ้าจึงบอกพี่น้องทั้งหลายว่า ไม่ได้ไม่ได้ พวกท่านอย่าทำอย่างนี้ อย่างน้อยพวกท่านต้องมี200คนนั่งสนับสนุนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่อาจสู้รบกับคนนับร้อยด้วยตัวคนเดียวได้ พวกท่านต้องกลับมา ต้องนั่งอยู่กับผู้คนทั้งปวง เพื่ออธิษฐานและต้อนรับ เมื่อมีวิญญาณที่คอยสนับสนุนเช่นนี้ เราจะมีความกล้าและอำนาจอย่างยิ่ง ทุกคนต้องจำนน มิใช่โดยข้าพเจ้าแต่โดยพระกาย โดยกลุ่มปุโรหิต ในวันเพนเทคอสต์ เปโตรไม่ได้ยืนขึ้นมาคนเดียว แต่เขายืนขึ้นพร้อมกับสาวกอีก11คน เราจึงเห็นว่าเขามีใจกล้า มีอำนาจ และมีผลลัพธ์ที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ มีอยู่ปีหนึ่ง เราได้จัดการประชุมพิเศษครั้งใหญ่ที่ไต้หวัน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่า 2,000 คน ขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ต่อหน้าผู้ฟังเหล่านั้น ข้าพเจ้าก็รู้สึกถึงภาระอันใหญ่หลวงที่อยู่บนตัวข้าพเจ้า เป็นภาระที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ข้าพเจ้าจึงพูดกับพวกผู้อาวุโสว่า พวกท่านทุกคนต้องไปที่เวทีพร้อมกับข้าพเจ้า ดังนั้นเมื่อเราไปถึงที่ประชุม พวกเขาทุกคนได้ขึ้นไปอยู่บนเวที และขณะที่ข้าพเจ้ายืนขึ้นปลดปล่อยข่าวสาร ก็มีเสียงตอบรับว่า อาเมน อาเมน พวกเขาคอยค้ำชูและสนับสนุนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงมีใจกล้ามาก และที่ประชุมทั้งหมดก็ถูกสยบ บรรยากาศเช่นนี้ได้เร่งเร้าให้เกิดความยำเกรงพระเจ้า และความรักที่มีต่อพระเจ้า นี่ก็คือการปรนนิบัติ พี่น้องทั้งหลาย เราไม่อาจหลอกลวงศัตรู เราไม่อาจหลอกลวงมโนธรรมของเรา และเราก็ไม่อาจหลอกลวงองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ถ้าพวกผู้อาวุโสที่อยู่หน้าเวทีไม่ใช่ปุโรหิต แต่เป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายโลก พวกเขาก็ไม่มีทางกล่าวอาเมนอย่างนั้นได้ ในมโนธรรมของเขาจะไม่มีสันติสุข เขาอาจจะกล่าวว่าอาเมนได้แค่เบาๆอย่างอ่อนแรง ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นก็ไร้ความหมาย ไม่มีแรงสนับสนุนใดๆ แต่เนื่องจากพวกเขาปรนนิบัติพระเจ้าอยู่ในพระคริสต์ เขามีชีวิตเป็นอยู่ในพระคริสต์ ร่วมกับพระคริสต์และโดยพระคริสต์ ดังนั้นเขาจึงมีใจกล้า เมื่อถึงโอกาสที่พี่น้องคนหนึ่งต้องเป็นผู้กล่าวพระคำ พวกเขาสามารถกล่าวว่า ให้เราไปพร้อมกับเขาที่หน้าเวที เหมือนกับเป็นกองทัพ อย่างนี้ก็ไม่ใช่แค่พี่น้องคนเดียวที่พูดพระคำ แต่เป็นทีมเป็นกองทัพ เมื่อเขาพูดพระคำ พวกเขาทุกคนล้วนพูดอาเมน ด้วยวิญญาณที่เข้มแข็ง ซึ่งขับไล่ศัตรูให้หนีกระเจิงไป ศัตรูไม่มีช่องว่างใดๆ ตลอดการประชุมนั้น พร้อมกับที่ประชุมทั้งหมดถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าพิชิต ตลอดการประชุมนั้น พร้อมกับที่ประชุมทั้งหมด ถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าพิชิตและยึดฉวยไว้ ถ้าท่านมีประสบการณ์เช่นนี้ หรือได้อยู่ในการประชุมเช่นนี้ ท่านจะสามารถเป็นพยานถึงความเที่ยงแท้ของเรื่องนี้ได้ พี่น้องทั้งหลาย นี่ก็คือการปรนนิบัติที่แท้จริง ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่า ท่านมีชีวิตเป็นอยู่ในพระคริสต์ ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคริสต์ และยึดพระคริสต์เป็นอาหารของท่าน เป็นเสื้อผ้าของท่าน และเป็นทุกสิ่งของท่าน มากน้อยเพียงใด บัดนี้เราได้จบหนังสือเลวีติโกแล้ว สิ่งที่เป็นของพระคริสต์ที่เราต้องประสบการณ์นั้น ช่างมีมากมายเหลือเกิน พระองค์ช่างอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก อุดมสมบูรณ์จนน่าอัศจรรย์ เราต้องมีประสบการณ์ต่อพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้น บัดนี้เราไม่เพียงแต่มีหีบพันธสัญญา พร้อมด้วยพลับพลาเท่านั้น แต่ยังมีเครื่องบูชาต่างๆ และกลุ่มปุโรหิตด้วย เรามีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่แผ่นดินนั้นมากขึ้นแล้ว แต่เราต้องไม่เย่อหยิ่ง เราต้องฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ทุกวัน และมีประสบการณ์ต่อสิ่งเหล่านี้ในความเที่ยงแท้ โดยการรับสุขพระคริสต์เป็นลูกแกะ เทศกาลปัสกา มานาประจำวัน ศิลาซึ่งหลั่งไหลน้ำที่มีชีวิต หีบพันธสัญญา พร้อมด้วยพลับพลา เครื่องบูชาชนิดต่างๆ ตลอดจนเครื่องแต่งกายและการหล่อเลี้ยงของกลุ่มปุโรหิตที่แท้จริง เราทุกคนก็จะมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่แผ่นดินงามนั้น